สวัสดีจ้าพี่น้องก็มาพ้อกับแอดมินคือเก่าเนาะจ้ากับซองเกาะติดหวยดังมาแชร์ก็มาพ้อกันในวันพุธที่ 16 มีนาคม ก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็รวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันในรอบสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮากลับไปเบิ่งกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์สมยศถนนสายบางนาตราดกันก่อนเลย ซึ่งงวดนี้ 16 มีนาคมเพิ่นก็ให้แนวทาง 3 โตก็คือ 661 160 แล้วก็162เด้อพี่น้อง ต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวบนล่าง 60 64 แล้วก็69เด้อพี่น้อง มาต่อกันอีกแนวทางหนึ่งก็เป็นแนวทางสรุปบน ซึ่งก็ได้ให้ 5 8 6 แล้วก็ 2 ตัวบน 86 แล้วก็ 68 ต่อด้วยแนวทางสรุปล่างเพิ่นก็ให้ 87 กับ 85 เน้นให้ 87เด้อพี่น้อง เอากลับมาเบิ่งสุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดต๊อดเนาะพี่น้องเนาะแนวทางรัฐบาลไทย 16 มีนาคม ซึ่งเพิ่นก็ให้ 3 โต 195 197 168 160 294 แล้วก็ 285 ชุด 3 ตัวที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ 195 197 แล้วก็294เนาะจ้า ต่อโดยแนวทาง 2 ตัวบนล่าง 91 93 94 95 96 แล้วก็97เด้อพี่น้อง แนวทางแอดต๊อดเนาะจ้า เอากลับไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งสุดเนาะจ้า ซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดต๊อดคือกัน แนวทางรัฐบาลไทย 2 ตัวล่างงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม เพิ่นก็ให้ที่หลัก 05 06 แล้วก็ 07 ต่อด้วย 15 16 แล้วก็ 17เด้อพี่น้อง ตัวเพิ่นที่เน้นให้ก็ 15 แล้วก็ 16เด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งงวดนี้ก็ 05 กับ 07 ก็ยังมาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้อง ออกแล้วก็ออกอีกได้คือกันเนาะพี่น้อง ก็ มักก็ตามเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งสุดเนาะจ้า ซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดต๊อดคือกัน แนวทางรัฐบาลไทย 16 มีนาคม 3 ตัวเม็ดเดียว 294 ต่อด้วย 2 ตัวล่างเม็ดเดียวนั่นก็คือ 1661เด้อพี่น้อง มักก็แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเด้อจ้า ไปเบิ่งสุดต่อไปกันเลยจ้า ซึ่งก็เป็นแนวทางของแม่นรินทร์เนาะค่ะเนาะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดที่หลัก 2 กับหลัก 7 ฟัน 27 โตมักเพิ่นก็คือ 7337เด้อพี่น้อง ต่อด้วยเลขระวัง 94 527 แล้วก็ 927 ต่อด้วยชุด 2 ตัว 87 23 28 81 83 84 แล้วก็ 417 เด้อพี่น้องเด้อแนวทางแม่นรินทร์เนาะค่ะเนาะแนวทางรัฐบาลไทย 16 มีนาคม ก็แคปเอาไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้อง โดยส่วนตัวแล้วแอดมินก็มัก 417 เนาะมัก 1771 เนาะพี่น้องมักคือแอดมินบ่คันแม่นมักก็ไปจัดลอตเตอรี่เด้อจ้าท้ายนี้ก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า แล้วก็ต้องขอให้พี่น้องสุผู้สุคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่พี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนำในการกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อแอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป การลงทุนมีความเสี่ยงสูง พี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้า แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีร่ำรวยมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า แอดมินก็ขอตัวลาไปส่ำนี้ก่อนแล้วกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า